ในของโค แต่เวลามันจะช้า อันนี้เราสามารถไปโหลดได้นะครับใน อ่าก็ก็จะมีกรณีที่ว่า ถ้าเป็นกระบือสาวนะครับ กระบือสาว ยืนนิ่งเช้าผสมเย็น เย็นผสมเช้าเหมือนในโค แต่ถ้าเป็นกระบือนาง คำว่ากระบือนางก็คือกระบือที่เคยให้ลูก นะครับ มันก็จะช้าลงไปหน่อยนึงก็คือยืนนิ่งเช้าก็ผสมเช้าตอนถัดไป นะครับ ยืนนิ่งเย็นก็เป็นเย็นของวันถัดไป นะครับ อันนี้ของกระบือนะครับ ผมผมก็ใช้สูตรนี้แหละ หรือ ถ้าเป็นของของเราเอง ของของผมเองนะนี่เล่าประสบการณ์ ผมก็ผสม อ่าใช้สูตรของ กับกระบือสาว ก็คือยืนนิ่ง ยืนนิ่งเช้าผสมเย็น แล้วก็ทำเช้าไปเลย ของเราเองไงเอาชัวร์ เอาชัวร์ เพราะว่าผมเคยผสม อันนึงแล้วมันไม่ติดนะแต่ว่าถ้าแบบเนี้ย ติดโอกาส
ก็คือ
แต่ถ้าเราต้องวิ่งไกลๆนี่ก็ต้อง ทำครั้งเดียวก็พอ
ผสมสอง
นะครับ ถ้า
เพิ่ม
ถ้าราคาน้ำมันมันไม่ได้นะ <laughs> หมอเอาเต็มที่ถ้าเขาเช่ารีสอร์ทให้ก็จัดเลย <laughs> นะครับ อันนี้มันก็ขึ้นกับต้นทุนเนาะ เคยมีเกษตรกร